ครับวันนี้เรามาแอ่ววัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ HAOTAM CM 62นะครับ เดี๋ยวตัวเราไปดูนะครับว่าในวัดเปิ้นมีอย่างพ้องนะครับ วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ ไปครับ นี่จะเป็นวิหารนะครับ พระวิหาร มาตามหน้าบุญนะครับ บรรยากาศดีครับข้างนอกนี่จะเป็นวิวทิวทัศน์ดอยนะครับดูครับ วิวดอย นี่เป็นบริเวณวัดนะครับ สวยงาม นี่แหละครับวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ อำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องHAOTAM CM 62เลยนะครับ นี่เป็นหอธรรมนะครับ นี่เป็นหอธรรม นะครับ หอธรรมนี่ก็ เป็นไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อย นกกระเวกนะครับ นะครับ นี่จะเป็นรูปปั้นรูปเหมือนของ ครูบาเทืองนะครับ ชื่อเต็มเพื่อนก็ ครูบาเจ้าเทือง นาคศรีโลนะครับ ที่นี่เป็นศาลามณฑลประสาทนะครับ มาตามหน้าบุญ นะครับ วันนี้เป็นวันติดนะครับคนก็นักกระลายเหมือนกันนะครับ นี่ก็วิหารนะครับ พระเจ้าปันตนนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ วิหารพระเจ้าปันตนครับ นี่ก็วิหารนะครับ นี่ก็วิหารเหมือนกัน วิหารมีกี่หลัง สามหลังแล้วนะครับวิหารมีสามหลังแล้วนะครับ พระเจ้าทันใจนะครับ เจ้าทันใจ ครับ เจ้าทันใจนะครับวิหารพระเจ้าทันใจ แต่ละวิหารนี่ นาคกา บ่เหมือนกันนะครับ ที่ขั้นใดนาค จะบ่เหมือนกันนะครับ มีตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ตัวขาวตัวเป็นสี นะครับ สองข้างนี่จะมาเหมือนกันนะครับ ข้างนอกนี่ จะมีวิหารอยู่สามหลังนะครับ แต่ละหลัง จะมาชื่อมาเหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็สวยงามครับ ข้างนอกนี่ก็มีร้านขายของฝากนะครับ ขายของฝากของที่ระลึกกาแฟ ชามีหมดนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะมีทางปูนนะครับ ห้องน้ำจะมีทางปูน ไปเดี๋ยวเราลองไป ตั้งหลังนู้นนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะสร้าง วิหารแห่งหลังหนึ่งนะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วัดเป็นกว้างนะครับกว้างใหญ่นะครับ กำลังก่อสร้างนะครับนี่ส่วนก่อสร้างอยู่ อันนี้เป็นด้านหลัง พระวิหารพระเจ้าทันใจนะครับ นี่เป็นไก่วิบวับนะครับไก่กระจกนะครับ จะแปะด้วยแผ่นกระจกนะครับ ตัดเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เล่นกระแสงแดดตัวนะครับ จะวิบวับวิบวับวิบวับนะครับ เนี่ยครับวิหารแต่ละหลังนะครับก็จะตกแต่งแบบเหมือนกันนะครับ อันนี้พระเจ้าตันใจนี่ก็ตั้งหลังนี่ตกแต่งด้วยเป็นนกยุงนะครับ แล้วก็ หลังหนึ่งก็จะเป็นสิงห์นะครับ หลังพวกก็จะเป็นนาคนะครับมันมีด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ บางคนบอกงูเพื่ออะไรพอก็ตั้งหน้านะครับ แต่ตั้งหลังก็มีนะครับ นาคก็จะปั้นแบบ รอบองค์ พระวิหารเลยนะครับ หอธรรม วิหารแต่ละหลังนี่ก็จะตกแต่งแบบซ้ำกันเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นพญาปราบหมู่ยักษ์ หมู่มารนะครับ นี่เป็นพญานะครับ พญาปราบหมู่ยักษ์หมู่มารนะครับ แล้วก็แห่งตนหนึ่งนะครับ แห่งตนหนึ่ง ก็จะเป็นพญา ปราบ ทั่ว จักรวาลนะครับ นี่พญาปราบทั่วจักรวาล เนี่ยนะครับการตกแต่งวงหน้าต่างเนี่ยนะครับ วิจิตรสวยงามมากนะครับส่วนผนังนี่ก็จะเป็นพวกนูนต่ำนะครับ เป็นรูปปั้น นูนต่ำนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับ พุทธประวัติได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเปิ้งนะครับ เนี่ย จะเป็นตัวเปิ้งนะครับ น่าจะเป็นตัวเปิ้งก่อน เนาะ น่าจะเป็นตัวเปิ้งนะครับ คนเกิดปียังปียังปียังเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปทางพุ้นนะครับ นกหัสดีลิงนะครับมันจะต่างกับนกกระเวกนะครับ สังเกตดูนะครับงวงมันจะยาว จะสังเกตดูแล้วมันก็จะต่างกับนกกระเวกนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปแอวตรงบนนะครับ ตรงบนพระธาตุ อันนี้รูปปั้นครูบาเทืองนะครับ รูปปั้นครูบาเทือง เทไปทางซ้ายก่อนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะมากราบ สักการะนะครับ มาได้เลยนะครับมาทุกวันนะครับวัดเปิดได้ทุกวันนะครับ บ่ไกลจากตัวเมืองครับ ครับอันนี้ก็จะประดับตกแต่งบนแนวกำแพงนี่ด้วยหม้อบูรณคตะนะครับ เป็นหม้อแห่งความอุดมสมบูรณ์ของ ทางล้านนานะครับ เดี๋ยวก็จะตกแต่ง ยาวไปเลยนะครับ เป็นหม้อบูรณคตะนะครับ รับด้วยเทวดา เทวดา รูปปั้นเทวดาหม้อบูรณคตะนะครับ ผมว่าหลายต้นเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นแนวเจดีย์นะครับ หัวของเจดีย์ก็จะตกแต่งด้วยนะครับเป็นมีดเป็นหอกเป็นดาบนะครับเป็นตีเป็นขวานนี่ครับ นะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ ทำเป็นมีดเป็นดาบเป็นค้อนเป็น นี่จะเป็นซุ้มตัวเปิ้งนะครับแต่ละช่องนี่นะครับจะเป็นตัวเปิ้งของแต่ละปีเกิดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแอวในพระวิหารของพระเจ้านิพพานนะครับ ข้างบน พระเจดีย์นี่นะครับไปเข้าไปทางในนะครับ ข้างนอกก็จะ การตกแต่งนะครับแกะสลักนะครับ เป็นรูปดอกนะครับ ประดับปูน เป็นรูปดอกนะครับ ลงทอง นะครับ พระนอนนะครับ ที่นี่จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะครับ จะเป็นพระนอนนะครับเป็นพระวิหารที่ มีรูป พระนอนนะครับ นี่นะครับจะเป็นพระนอน พระนอนองค์ใหญ่นะครับ มีการเขียน รูป จิตรกรรมฝาผนังนะครับเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ มือสีสดใสนะครับภาพเขียนฝาผนังนะครับ จิตรกรรม นะครับ ที่มันเขียนไว้นะครับไว้ตกแต่ง อันนี้กับ นี่เป็นการปักนะครับ นี่จะเป็นปักนะครับปักเลื่อมนะครับ ก็สวยงามแปลกหูแปลกตาเป็นแบบนึงนะครับ เป็นภาพเป็นลายปักนูนนะครับหน้าต่างนี่ก็จะเป็นไม้แกะสลักนะครับ เป็นไม้แกะสลักของเทวดานะครับ เทวดาต่างๆนะครับ ส่วนผ้าที่เป็นคลุมพระนอนนี่ก็ ลงทองนะครับ ปั้นปูน ลงทองเหมือนผ้าก็ เหมือนลายผ้าเนาะ นี่ตกแต่งด้วย ดอกไม้ใบไม้เทียมนะครับ เป็นดอกนะครับใช้ของแต้นะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบด้านหนึ่งนะครับของประวัติพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพระวิหารนี้นะครับ ป่ะเนี่ยเข้าไปดูทางในนะครับ อันนี้จะเป็นนาคสีขาว ข้างในนี่จะเป็นนาคสีขาวนะครับ แต่งด้วยกระจกสี เป็นปูนปั้นนะครับ เป็นปูน หล่อนะครับ เหมือน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ นี่นะครับ อันนี้ในวิหารนะครับ มีหลวงพ่อนะครับ อันนี้บรรดาหลวงปู่ทั้งหลายนะครับ รูปปั้น หุ่นขี้ผึ้งนะครับ หลวงปู่ทั้งหลาย เดี๋ยวจะไหว้พระกันนะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญ ไหว้พระ ครับ จะไปลืมนะครับ มาแอ่ววัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง HAOTAM CM 62 ด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าได้แวะมาทางเพจนะครับ ก็มาแอ่วได้นะครับ เพราะว่าจากที่นี่ไปก็มีสถานท่องเที่ยวหลายตี้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเขื่อนแม่งัดนะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน เป็นเขื่อนนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ช่อง HAOTAM CM 62 นะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับ ที่จอดรถก็มีอยู่นะครับ จอดรถได้หลายคันอยู่ จอดรถนัก จอดรถได้นักได้หลายนะครับ ครับ